สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคนะครับการแก้ปัญหานะครับที่ว่า Messenger ไม่ยอมแจ้งเตือนข้อความขึ้นมาแบบบับเบิลนะครับก็คือแบบมีรูปโปรไฟล์เด้งขึ้นมากลมๆนะครับว่าแจ้งเตือนว่ามีคนทักมานะครับผมคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่แจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ก็คลิปวันนี้ผมมีเทคนิคให้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเทสเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับผมถ้าใครไม่มีแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับผมมีวิธีการทำให้ง่ายๆเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับไปที่ Messenger ก่อนเลยครับอ่าแล้วก็ไปที่มุมบนนะครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นขีดสามขีดนะครับแล้วก็ไปที่มุมบนนะครับเป็นรูปฟันเฟืองนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับก่อนอื่นให้มาเช็คตรงนี้ก่อนครับการแจ้งเตือนและเสียงนะครับตรงนี้นะครับทุกอย่างต้องเปิดแบบนี้ให้หมดเลยนะครับแบบผมนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาเจอคำว่าฟองคำพูดนะครับเป็นสีเขียวเนี่ยครับเป็นลูกกลมๆซ้อนกันสามลูกกลมๆนะครับให้คลิกเข้าไปเลยพอคลิกเข้ามานะครับคุณผู้ชมที่ติ๊กอยู่นะครับไม่มีสิ่งใดที่แสดงเป็นบับเบิลนะครับเนี่ยครับของคุณผู้ชมที่ไม่แจ้งเตือนขึ้นมาแบบบับเบิลหรือเด้งเป็นรูปโปรไฟล์เด้งมานะครับก็คือติ๊กอยู่ตรงนี้อยู่นะครับอันที่สองคือการสนทนาที่เลือกไว้แสดงเป็นบับเบิลอันนี้เป็นเพื่อนนะครับที่เราบางคนที่เราเลือกเอาไว้นะครับแต่คราวนี้เราต้องการให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับก็มาเลือกตรงนี้นะครับเพียงแค่นี้เองครับผมการแจ้งเตือนโฆษณาการแจ้งเตือน Messenger นะครับก็จะเด้งขึ้นมาให้เราแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันดูอีกรอบครับว่าเด้งขึ้นไหมอ่าเห็นไหมครับผม Messenger ของเราก็จะเด้งขึ้นมาให้เราอ่าให้เราเห็นข้อความของเพื่อนที่ทักมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมหลายๆท่านก็ยังไม่ทราบเนาะถ้าใครเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับถ้าชอบยังไงนะครับก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับทางด้านไอทีนะครับผมที่จำเป็นในการใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะครับผมเพราะว่าทุกวันนี้นะครับไอทีเข้ามาอยู่บทบาทของเราค่อนข้างสูงนะครับถ้าเรารู้วิธีการใช้ก็จะง่ายต่อการใช้งานนะครับผมแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมโอเคครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ